กินทุเรียนทุกวันกินจนสวย
สาบานเลย
เอาลูกเสือ
เฮ้ย รถเปลี่ยนกันเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god ลงยูทูบเหรอ ใช่แล้ว เนี่ยแหละ
สิ
สำนักของเขา
จริงเหรอ
จริงสิ
คุณเป็นกุ๊กอะไรครับ
คุณเบเกอรี่ครับผม
อืม ทำอะไรบ้างครับ
วันวันไม่ได้ทำอะไรเลยฮะเราจะเดินเล่นเฉยๆ
อืม
นี่ฮะคือแม่บ้านของเราพ่อบ้านของเราครับ อาชีพของเขาประจำมาทุกวันนี้
หรือว่าให้หมาเบเกอรี่เลย
นี่เป็นนิสัยและสันดานของเขานะ นานมาแล้ว
พูดดิ พูดได้
ว่าอะไร มันมีกำลังใจ ให้พี่ออสโชว์สเต็ป
ผักเราสดมากนะครับ สังเกต
ตัว จะสัมภาษณ์ตัวช่วยดู
นี่กุ๊กเพนตี้เรานะครับ แจ่มไหมครับ
ทำมากี่พันปีแล้วครับเนี่ย
สำหรับนี่ส้มนะครับ
ห้าพันปีแล้วค่ะ
นี่ส้มอะไรครับ
ส้มคั้นค่ะ
ส้มค้ำอืม ส้มบางอะไรครับเนี่ย
ส้มบางมดค่ะ
บางมดเหรอครับอืม
อามช่วยตอบหน่อยสิส้มอะไร
วิธีการหั่นส้มนะครับ
นะครับ
ส้มอะไรครับ ส้มบางมดหรือส้มบางกรวย
อืม
ที่ไหนก็มีส้มนะ
สาวก็สวยมากๆเลยนะครับ
ดีนะครับอ๋อ
สาวก็สวยมากๆครับถ้าใครเจอนะขอเป็นแม่สะใภ้ได้เลยครับ
ใช่ครับ
จริงป่ะ
สังเกตจากแม่ครับแม่เขายังสวยอยู่นะครับ
จอดห้าล้านนะไม่มีก็อด
ห้าล้านกี่กี่แสน ฮะ ไม่เอาไม่เอาเยอะหรอกเอาสักห้าพันก็พอ จะได้หรือเปล่าห้าพันน่ะ ฮะ
คั้นที่กิโลครับ
ยี่สิบห้าโลค่ะ
ยี่ห้าโลนะครับต่อคั้นครับ แล้ววิธีบีบนี่บีบยังไงครับ
บีบปื๊ดบีบปื๊ด
อ๋อบีบปื๊ดบีบปื๊ดนะครับท่านผู้ชม ไม่งั้นคุณจะได้กินส้มขมนะครับ
ถ้าไม่บีบปื๊ดนะคุณจะกินส้มขมค่ะ
คน อืม
เข้าใจป่ะคำว่าบีบปื๊ดบีบปื๊ดเนี่ย
ส้มต้องแช่น้ำทำไมครับ
เพื่อให้มันสะอาดสิคะเวลาบีบมันจะได้สะอาด
อ๋อผมนึกว่าแช่ไว้ให้มันลอย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหมครับอืม
ใช่ มันจะได้ล้างไปในตัวด้วยไงคะ
อืม
ไม่งั้น ถ่ายทำไม
ดูไข่ให้เปล่าเนี่ย ดูไข่ต้มให้หรือเปล่า
ดีไฟให้อยู่ ไอ
ใจเย็นนะใจเย็น
เสียงนี่พาทำนะครับ
เมียชาวบ้านนะเมียชาวบ้าน